เขาจะเลิกเจ้าชู้เพื่อคุณ เพราะอะไรขอไพ่เปิดใจเขาทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ สี่เหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน หกถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก อัศวินถือดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม Justice พลังงานของคนราศีตุลแล้วก็ The Empress พลังงานของคนธาตุดินนะคะ มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุน้ำ คนธาตุลม จิตใจดีนะคะ มองโลกในแง่ดี ซื่อสัตย์จริงใจ ยุติธรรม เจ้าระเบียบนะคะ เป็นคนที่เอาจริงเอาจัง มุทะลุดุดันคนหนึ่งเลยนะคะ มัธยัสถ์อดออม เก็บเนื้อเก็บตัว วางแผนเก่ง เป็นคนที่มีความเอื้อเฟื้อ ใจดีในบางครั้ง ไม่ชอบเอาเปรียบใคร แล้วก็ไม่ชอบที่จะโดนเอารัดเอาเปรียบด้วย เป็นคนที่มีความยุติธรรมมากๆนะคะ หากว่าดีกับคุณ คุณก็พร้อมที่จะดีตอบ แต่หากว่าร้ายมา คุณก็พร้อมที่จะ ตอบกลับได้เหมือนกัน พลังงานของคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะตรงเดะนะคะ เหมือนกระจกที่สะท้อนเลยนะคะ มายังไงก็สะท้อนกลับแบบนั้น แต่ส่วนใหญ่แล้วก็คือ ไม่ได้ชอบที่จะเอาเปรียบใคร แค่ใครอย่ามาเอาเปรียบนะคะ เรามาดูพลังงานของคนที่จะเลิกเจ้าชู้เพื่อคุณกันบ้างนะคะ เขาคือใคร ขอพลังงานของคนที่จะเลิกเจ้าชู้เพื่อคุณหน่อยนะคะ เขาคือใคร แปดเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน หนึ่งถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก เดทพลังงานของคนราศีพิจิก เจ็ดดาบพลังงานของคนธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมแล้วก็ แปดไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุน้ำ คนธาตุลม คนธาตุไฟมาครบทั้ง4ธาตุ เป็นคนที่รักแรงเกลียดแรงนะคะ ปากกับใจไม่ค่อยตรงกัน กล้าได้กล้าเสียพร้อมเสี่ยงพร้อมลุย มีโก้มีทิฐินะคะ จริงๆเป็นคนที่จริงใจ เป็นคนขยัน เป็นคนอดทน เป็นคนที่ใจเย็นมากๆ แต่ว่า อย่าให้โกรธ อย่าให้โมโห อย่าให้ไม่พอใจนะคะ เพราะว่าพลังงานของคนคนนี้เป็นคนที่หงุดหงิดง่าย หัวร้อนง่าย เหวี่ยงได้ง่ายๆนะคะ แต่ว่าถ้าไม่ทำอะไรให้เขาโกรธ หรือไม่พอใจพลังงานของเขาก็เป็นคนที่นิ่งๆเงียบๆ ไม่ได้สูงสิงกับใคร ไม่ได้พูดมาก ไม่ได้พูดเยอะนะคะ พลังงานของเขาจริงๆก็ ไม่ใช่คนเจ้าชู้ แต่เป็นคนที่ไม่ค่อยพูดนะคะ แล้วก็เป็นคนที่อาจจะชอบประชดด้วยนะคะ ถามคำตอบคำ ยิ่งโดยเฉพาะเวลาที่ถามคำตอบคำ นั่นหมายถึงว่าต้องมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ ไม่ปกติในตัวของเขาในความรู้สึกของเขานะคะ เรามาดูเหตุผลของเขากันบ้าง ทำไมเขาถึงจะเลิกเจ้าชู้เพื่อคุณนะคะ เหตุผลในการเลิกเจ้าชู้คืออะไร ขอไพ่เปิดใจเขาทีนะคะ เหตุผลในการเลิกเจ้าชู้ของเขานะคะ คืออะไรนะคะ 5เหรียญนะคะ ยามที่ทุกข์ ยามที่พบเจอปัญหาอุปสรรค เขารู้แล้วว่าใครที่ไม่ปล่อยมือจากเขา เคียงคู่เคียงข้างไปกับเขานะคะ เป็นผู้ใหญ่ คิดได้ รู้แล้วว่าอะไรที่ควรทำนะคะ อะไรที่ไม่ดีแล้วควรหยุดนั่นเองนะคะ หนักแน่นมั่นคงจริงใจใจเย็น วางแผนตั้งใจ รอบคอบนะคะ The Magician เหมือนคนที่หยั่งรู้ รู้แล้วนะคะ สถานการณ์ต่างๆ ประสบการณ์ต่างๆ ที่ได้เรียนรู้ ที่ได้ใช้ร่วมกันมา ทำให้ตกตะกอน เหมือนกับกระจ่างชัดในหัวใจของเขาแล้วนะคะ ว่าสิ่งที่เขาควรทำ คนที่เขาควรรักษาคือใคร พลังงานที่ขึ้นมานะคะ บางทีคุณกับเขาอาจจะเคยเลิกลาจากกันไปแล้ว หรือว่าเคยทะเลาะกันแบบเกือบจะถึงขั้นเลิกลาก็ได้นะคะ แล้วก็มีการให้อภัยแล้วก็วนกลับมาหากันอีกนะคะ พลังงานของคนคนนี้ บางทีก็อาจจะไม่ใช่คนเจ้าชู้ แต่เป็นคนที่บอกไม่หมด เป็นคนที่มีความลับ เป็นคนที่ทำอะไรแล้ว ไม่ค่อยบอก แอบทำ หรือเวลาบอกก็บอกไม่หมด บอกไม่ครบ ซึ่งพลังงานของคุณเป็นคนที่ไม่ชอบอยู่แล้ว คุณเป็นคนที่ตรงไปตรงมา อย่าอ้อม อย่าปกปิด มีอะไรก็พูดคุยกันตรงๆ แบบเปิดใจนั่นเองนะคะ ก่อนหน้านี้หากว่าเขาอาจจะ บอกอะไรคุณไม่หมด มีความลับกับคุณ แอบทำอะไรลับหลังนะคะ หรือว่ามีปัญหา มีประเด็นที่เกือบเลิกลา หรือว่าเลิกลาจากกันแล้ว หากว่าได้วนเวียนกลับมาคบกันอีก ให้อภัยกันแล้วก็กลับมาหากันอีก พลังงานค่อนข้างชัดเจนมากๆว่าเขาคิดได้ เขารู้แล้ว แล้วก็เหตุผลในการเลิกเจ้าชู้ก็เพราะว่าสถานการณ์ต่างๆที่ได้พบได้เจอมา ทำให้เขารู้ว่าเขาควรจะรักษาคุณไว้ แล้วเขาควรจะทำยังไงต่อไปในความสัมพันธ์นั่นเองนะคะ 2เหรียญผ่านการคิดการทบทวนถามใจตัวเองมาอย่างดีแล้วนะคะ แล้วก็ เด็กถือเหรียญเนาะหนักแน่นมั่นคงนะคะ ตั้งใจมากๆ รู้ใจตัวเองแล้วก็พร้อมที่จะปรับปรุงแก้ไข พร้อมที่จะ เป็นคนที่มีเหตุผลมากขึ้นด้วยนะคะ ผ่านหลายเรื่องราวมาด้วยกัน ผ่านทุกข์ผ่านร้อน ผ่านการเลิกรา ผ่านการทะเลาะ ผ่านปัญหาประเด็นนะคะ แล้วก็ช่วงเวลาที่แย่คุณก็ไม่เคยปล่อยมือจากเขา ร่วมทุกข์ร่วมสุขไปด้วยกันนั่นเองนะคะ ผ่านหลายสถานการณ์มาด้วยกันทำให้เขารู้ใจตัวเอง รู้แจ้ง รู้ชัดในหัวใจตัวเองว่าสิ่งไหนที่เขาควรเลิก สิ่งไหนที่เขาควรหยุด แล้วก็ใครที่เขาควรรักษา ควรทนุถนอมไว้นั่นเองนะคะ เขาก็คือคนที่ตั้งใจแล้วว่าจะเลิกเจ้าชู้ เลิกโกหก เพื่อคุณนะคะ เพื่อคนที่เขารัก เพื่อคนที่รักเขาด้วยหัวใจที่แท้จริงนั่นเองนะคะ